โอเค เอาละคลิปที่ 3 นะครับ คลิปที่ 3 วัตถุตอนนี้นะครับของผมเนี่ยมีวัตถุทรง ปริมาตรสี่เหลี่ยมนะครับอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งทำการ make group ไว้แล้วนะฮะอันนี้ make group ไว้แล้วนะครับ ถ้าจะคืนค่านะครับถ้าจะคืนค่านะฮะ ไม่เป็นกรุ๊ปแล้วนะถ้าจะคืนค่าไม่เป็นกรุ๊ปเนี่ยทำอย่างไรนะฮะเราก็คลิกที่ตัววัตถุนะฮะ เราก็คลิกขวานะครับคลิกขวาแล้วก็เลือกคำสั่ง explode นะ explode อันนี้ก็คือการระเบิดนะครับ คลิก explode ไปเห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็คือระเบิดแล้วเห็นไหมฮะเราสามารถลบได้นะครับลบทีละเส้นก็ได้นะฮะ อันนี้คือการระเบิดนะครับ make group นะก็อย่าลืมคลิกซ้าย 3 ครั้งด้านไหนก็ได้ของวัตถุ คลิกขวา make group นะฮะอันนี้คือการ make group มีนักศึกษาถามมาว่าเอ๊ะ อาจารย์ครับถ้า make group ไปแล้วเนี่ยเราจะ modify ชิ้นงานชิ้นนี้ทำอย่างไรครับในการที่จะปรับแต่งชิ้นงานชิ้นนี้เราต้องระเบิดมันทุกครั้งเลยไหม ก็ต้องตอบว่าไม่จำเป็นต้องระเบิดครับนะไม่จำเป็นต้องระเบิดนะตอนนี้เป็น make group อยู่นะถ้าเราจะ ปรับชิ้นงานนะเช่นอย่างเช่นชิ้นนี้นะฮะตอนนี้สถานะคือกรุ๊ปอยู่นะฮะ ผมจะปรับด้านนี้นะปรับชิ้นส่วนด้านข้างนี้ตรงนี้แล้วกันนะสาธิตให้ดู นะฮะผมจะคลิกซ้าย ที่วัตถุด้านนี้ 1 2 3 4 4 ครั้งนะฮะเพื่อเลือก พื้นผิวด้านนี้นะผมคลิกไป4ครั้งนะฮะคลิกซ้ายนะครับเสร็จแล้วจะทำอะไรล่ะโอเคสมมุติว่าถ้าผมจะยืดมัน ผมใช้คำสั่ง push pull มาแตะด้านนี้ คลิกซ้าย1ทีที่พื้นผิว ดึงออกมาเห็นไหมฮะยืดได้ ดึงออกมาอีกเท่าไหร่ล่ะสมมติดึงออกมาอีกสัก1เมตรผมพิมพ์1 enter เห็นไหมฮะยืดมา1เมตรนะ พอไหมแค่นี้ถ้าพอแล้วกด space bar 1ที นะ แล้วก็คลิกซ้ายทีหนึ่งนะครับก็ จะได้วัตถุอันนี้นะปรับปรุงแล้วยังเป็นกรุ๊ปอยู่เห็นไหมฮะไม่ต้องระเบิดนะ หรือเอาอีกทีนะฮะสาธิตใหม่อีกทีนะฮะผมจะ modify ด้านนี้นะฮะผมคลิกซ้าย4ครั้ง1 2 3 4คลิก4ครั้งนะฮะ เลือกพื้นผิวเฉพาะด้านบนนะถ้าคลิก4ครั้งแล้วมันยังไม่นั่นก็คลิกมันซ้ำอีกทีนึงนะฮะบางทีแบบเมาส์มันอาจจะ เด้งได้นะเอาละทีนี้ผมจะลองมาใช้คำสั่ง offset กับด้านนี้ผมใช้คำสั่ง offset นะฮะ นะพอเลือกคำสั่ง offset ปุ๊บมันจะมีsnap สีแดงนะวิ่งที่เส้นกรอบด้าน face นะกรอบรอบๆ face ที่เราเลือกเห็นไหม นะ ผมก็คลิกซ้ายหนึ่งทีนะแล้วก็ดึงเข้า ดึงเข้า offset นะฮะถ้าดึงออกนะฮะมันก็จะกางออกงี้นะครับนะพอเราคลิกซ้ายปุ๊บมันก็จะเกิด face ขึ้นนะแต่อันนี้ผมดึงเข้าเท่าไหร่เราก็ป้อนค่าสมมติผมดึงเข้าสัก0.2คือ20 เซนนะฮะ enter เห็นไหมฮะ นะแล้วผมก็เปลี่ยนคำสั่งเป็น push pull นะ อ๋อขอโทษนะต้องเลือก face ก่อนฮะ นะกด space bar แล้วคลิกซ้ายที่ face ด้านนี้ก่อนนะแล้วเลือกคำสั่ง push pull นะ คลิกซ้ายสมมติผมจะให้มันหดลงผมก็ดันลงนะดันลงหรือจะดึงขึ้นนะฮะ นะ แล้วแต่เรานะจะหดลงหรือดึงขึ้นสมมติผมดึงขึ้นสัก 0.5เห็นไหมฮะ นะใช้คำสั่ง นะ offset อีกนะฮะ มาแตะพื้นผิวด้านนี้คลิกซ้าย ดึงเข้าพิมพ์ 0.2 enter นะฮะ เคาะ space bar หนึ่งทีคลิกซ้าย face ด้านนี้นะครับเลือกคำสั่ง push pull แตะที่ face คลิกซ้ายดันลงสมมุติ ดันลงเท่าไหร่พิมพ์ค่าเข้าไป1 enter นะฮะ นะอันนี้คือการ modify นะครับ อยากปรับให้ face ด้านผนังด้านนี้หนาขึ้นมาหน่อยคลิกซ้ายที่วัตถุ นะครับที่พื้นผิว เลือก push pull ดึงเข้ามา เท่าไหร่ล่ะ ป้อนค่าเข้าไป เห็นไหมฮะอันนี้คือการ modify วัตถุโดยที่ ไม่ต้อง ระเบิดนะครับหรือแม้แต่คลิกเฉพาะเส้นนะฮะคลิกเฉพาะเส้นแล้วใช้คำสั่ง move เส้นนี้เห็นไหมฮะดึงตามแกน นะ ก็จะเป็น slope แบบนี้นะครับโอเคเสร็จแล้วนะคลิกซ้ายพื้นที่ว่างนอกทีหนึ่งเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ modify วัตถุ นะครับ อันนี้คือการ modify วัตถุโดยที่เราไม่ต้อง explode ไม่ต้องระเบิดนะครับ โอเคมีอีกอันนึงนะฮะ เมื่อกี้นี้เราใช้คำสั่ง moveนะฮะ นะแต่ว่าเราจะมี move แบบ move array นะครับนะ เราเลือกวัตถุก่อนนะเลือกวัตถุก่อน นะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง move นะครับ นะถ้าเรามาคลิกซ้ายที่ตัวเลยอันนี้เป็นการเคลื่อนย้ายวัตถุ นะครับ นะแต่ถ้าเกิดเราคลิก move มาแล้วเรากด Ctrl ทีหนึ่งนะฮะให้มีเครื่องหมายบวกเพิ่มขึ้นเนี่ย นะฮะ อ๋อขอโทษนะเดี๋ยวนะ เราต้องคลิกเลือกวัตถุก่อนนะครับ แล้วก็คลิก move นะฮะแล้วก็กด control นะครับ นะฮะอันนี้เป็นการ copy นะครับ copy ออกมา 1 ชิ้นนะฮะพิมพ์ระยะเข้าไปเลยเท่าไหร่ล่ะ นะโอเคอันนี้คือการ copy นะครับ เอาละ ต่อไปแล้วถ้า copy array ทำยังไง copy array ก็คือการ copy ในคราวละ มากๆนะครับนะผมก็เลือกวัตถุก่อนชิ้นนี้ นะเหมือนเดิมนะคลิกซ้ายเลือกวัตถุก่อน เลือกคำสั่ง move กด Ctrl 1 ครั้งนะครับ นะแล้วก็คลิกซ้ายที่วัตถุ นะครับเอาไปวางนี้สมมุติให้ระยะห่างกันที่ 7 เมตร นะเขา7 เมตรเนี่ยเขา จะคำนวณจากจุดสตาร์ทที่เราคลิกนี้นะฮะนะไล่มากี่เมตรนะไล่มาถึงตรงนี้คือ 7 เมตร นับจากจุดสตาร์ทตรงนี้นะ ผมก็พิมพ์ 7 enter แล้วผมต้องการทั้งหมด 5 ก้อน copy ออกมาอย่างนี้ทั้งหมด 5 ก้อน ผมก็พิมพ์ต่อเลยนะฮะให้สังเกตช่อง distance ช่องมุมล่างขวานะฮะผมพิมพ์เป็น x 5 แล้ว enter เห็นไหมฮะ นะฮะเขาจะนับรวมก้อนนี้ด้วย 1 2 3 4 5 เห็นไหมฮะ นะหมายความว่า copy ออกมาในระยะห่างจากจุด start ถึงจุดนี้นะจุด end point ถึงจุด end point เนี่ย7 เมตรนะในระยะเท่าๆกัน 5 ชิ้นนะฮะ เอาใหม่นะฮะ ผมครอบทั้งชุดนี้เลยก็ได้นะฮะ ผมเลือกคำสั่ง move นะครับ กด Ctrl นะครับนะ ผมเลือกที่ end point ด้านนี้ ดึงออกมา ห่างกันที่ 7 เมตร enter นะครับ ต้องการ 5 ชุดพิมพ์ x 5 enter เห็นไหมฮะ ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ โอเค นะฮะ เอาละนะฮะคลิปนี้ก็คือจะบอกการ modify วัตถุที่เป็นกรุ๊ปแล้วก็การ copy แบบ array นะครับ เอาละอันนี้ลองทำดูนะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ